แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้สวยงามมากเลยนะครับ ส่ง FC ทางเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็น FC เงินสดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็รับโปรเงินสดราคาพิเศษกันทุกคันเลยนะครับ สำหรับ FC ทางเพชรบูรณ์นะครับ ก็รับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สภาพค่อนข้างดีนะครับ พร้อมผานพวน หก จานของคูโบต้านะครับ แล้วก็โรตารี่ครับ หนึ่ง ตัวตาช้างนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางเพชรบูรณ์มากๆนะครับ ก็รวยๆเฮงๆนะครับ อ่าเมื่อวานนะครับ <laughs> ก็มี FC หลายท่านนะครับ มารับโปรวันแม่ของเสี่ยอ้วนไปนะครับ ก็พอดีลืมรีวิวให้นะครับ ก็ มี FC ทางลพบุรีนะครับ เดินทางไกลมานะครับ ให้ลูกสาวพาขับรถมานะครับ มาดูรถสวยๆของอ่าดีเยี่ยมก็มัดจำจองรถนะครับอ่าห้าสิบเอ็ดแรงยันมาไปนะครับ แล้วก็มี FC อ่า อีกหนึ่งท่านนะครับ ก็เป็น FC ทางบุรีรัมย์นะครับ ก็รับรถอ่ารุ่นจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ ให้ลูกชาย ไลน์มานะครับ น่าจะซื้อของให้พ่อให้แม่หรือเปล่าก็ อาจจะประมาณนั้นนะครับพอให้ลูกชายดูช่วยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ FC ทางขอนแก่นนะครับอ่าอันนี้น่ารักมากเลยนะครับ มีลูกให้ลูกสาวพามาอีกเช่นกัน <laughs> ครับมีลูกสาวสวยนะครับ พาอันคุณพ่อคุณแม่มาซื้อรถวันแม่นะครับ ก็เมื่อวานปิดไปสามท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนวันนี้ยังเป็นโปรเดิมนะครับ โปรซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับ เมื่อวานนี้ลืมโปรโมทนะครับ <laughs> ใครที่ยังทำความดีไม่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ยังสามารถทำความดีเพื่อพ่อและแม่ได้อีกอ่า เหมือนเดิมนะครับ จะช้าไปนิดเราก็ยังทำให้ท่านอยู่นะครับอ่ะ โปรซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับ <laughs> ยังทันนะครับ ใครที่ยังลืมนึกไปเมื่อวานว่าจะซื้อรถให้ท่านนะครับ หรือนึกอยู่แต่ว่าอ่ามันจะซื้อในโอกาสไหนดีนะครับ ก็ยังเป็นโอกาสอของวันวันแม่อยู่นะครับ ซื้อรถให้พ่อแม่ให้ท่านได้สบายนะครับ <laughs> โอ้ยทำไมว่าให้สบายเนาะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือไปท่านจะไม่ทุกข์กว่าเดิมอ่าบ่ <laughs> จริงๆแล้วท่าน เลิกทำอาชีพเกษตรไม่ได้ครับ เลิกทำอาชีพเกษตรไม่ได้ครับ ก็ยังแบกจอบแบกเสียมก็ยังจ้างรถชาวบ้านมาไถไร่ไถสวนให้นะครับ บางครั้งต้องใช้แรงสู้นะครับ เช้าจนเย็นนะครับ ก็ เป็นอาชีพที่ท่านทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ จนถึงเกือบแก่ชรานะครับ ก็เป็นอาชีพที่ท่านเลิกไม่ได้นะครับ บางท่านก็บอกเลิกซะอีพ่ออีแม่ เลิกซะไปเฮ็ดอาชีพอื่นเถอะ จะให้เขาไปทำงานโรงงาน จะให้เขาไป ทำอาชีพอื่นเขาคงไม่ไปแล้วนะครับ ก็เป็นอาชีพที่เขาทำมานานแล้ว แต่ทำยังไงจะให้ท่านสบายอ่ะ จัดไปนะครับ ซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับอ่าเป็นโปรดีๆนะครับ ที่เสี่ยอ้วน <laughs> เอยากนำเสนอนะครับ อ่าซื้ออ่าฝากท่านนะครับ ให้ท่านสบายนะครับ ให้ท่านเลิกอาชีพทำการเกษตรคงไม่เลิกนะครับแต่ถ้าเรายังมีกำลังทรัพย์นะครับ มีเงินสดซื้อเงินสดฝากท่าน เดี๋ยวเสี่ยอ้วนมีส่วนลดให้นะครับ ใครที่ซื้อรถให้พ่อให้แม่นะครับอ่ะแจ้งเลยนะครับ เสี่ยอ้วนจะลดให้อีกนะครับอ่ะหรือว่า ดาวที่ศูนย์บาทก็ได้ <laughs> อยากให้ท่านมีรถครับ แต่เงินยังไม่พร้อมนะครับอ่าเราก็ อ่ะ จัดผ่อนไปเริ่มต้นที่ ศูนย์บาทนะครับ อ่าเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ ก็ เป็นโครงการดีๆนะครับ ซื้อรถให้ท่านนะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อนเอาก็ได้นะครับอ่าหรือว่าเริ่มต้นที่ อ่าสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทสำหรับคูโบต้านะครับ เป็นโครงการดีๆนะครับให้อ่าแล้วก็ผ่อนให้ท่านก็ได้นะครับอ่าให้ท่านได้สบายนะครับ มีเครื่องทุ่นแรงนะครับ ให้ท่านเลิกทำก็คงไม่เลิกนะครับ แต่ทำยังไงให้ท่านใช้แรงน้อยลง <laughs> ก็อ่ะลองดูนะครับ ใช้แรงน้อยลงก็ต้องซื้อเครื่องทุ่นแรงให้ท่านนะครับอ่ะอยากให้ท่านสบายซื้อรถให้ท่านนะครับ ให้ท่านเลิกก็คงไม่เลิกนะครับ ฝากเงินให้ท่านนะครับ กี่หมื่นกี่แสนท่านก็ยังแบกจอบแบกเสียมทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลองซื้อรถฝากท่านดีกว่านะครับอ่ะลองถามท่านว่าอยากได้รถยี่ห้ออะไรนะครับ <laughs> อยากได้คูโบต้าอยากได้ยันมาอยากได้จอห์นเดียร์นะครับ อ่าถ้าท่านบอกว่าอยากได้ยี่ห้อไหนเราก็ซื้อไปฝากท่านนะครับ ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลย ซื้อสดอ่ะเราก็ขายซื้อผ่อนเราก็ขายนะครับ เป็นศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับมีให้เลือกเยอะด้วยแล้วก็ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าก็คือถ้าลูกค้ามีงบประมาณไม่เยอะนะครับ สนใจซื้อผ่อนก็ผ่อนได้ สนใจซื้อสดเราก็ลดให้นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ <laughs> มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ อยากได้รถสวยๆไปฝากพ่อฝากแม่ อยากได้รถสวยๆไปฝากตัวเอง เอาไปทำงาน เอาไปหาเงิน เอาไปไถสวนนะครับ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ยินดีรับสายยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ